สวัสดีครับ ผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมารีวิวมีด งานลูกค้าสั่งนะครับ เป็นมีดเหน็บ สิบเอ็ด นิ้ว ด้ามจะเป็นไม้พยุงดำนะครับ มาทดสอบคมกันครับ สภาพคมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูจะตัดกระดาษได้หรือเปล่าครับ ตัดกระดาษได้หวานเหมือนเดิมนะครับ สอบกับไม้อีกรอบนะครับ สภาพคมครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เล่มนี้ผ่านนะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดพก หกจุดห้า นิ้วนะครับ พร้อมฝักพยุง สอบคมกันครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมนะ พกเล็กครับผ่านครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคมป์ สิบสอง นิ้วนะครับ พร้อมฝักพยุง คมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใส่กระดาษอีกรอบนะครับ ผ่านนะครับกระดาษ ผมยังอยู่นะครับ ผ่านนะครับ มีแคมสิบสองนิ้วครับ นี่จะเป็นมาเซเต้พร้อมฝักนะครับ ใบสิบสามนิ้ว ด้ามจะเป็นแบบรังผึ้งนะครับ คมหวานเลยนะครับ ผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาทดสอบกระดาษอีกรอบนะครับ คมยังหวานเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ การรีวิว มีลูกค้าครับ